เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe The Four Horsemen คือใคร Horsemen มีลักษณะหัวเป็นสิงโต ตัวเป็นม้า หางเหมือนงู พ่นไฟออกจากปากได้อีกด้วย บางบทความบอกเป็นสี่ปีศาจ มากับม้าสี่ตัว เรียกว่าจตุอาชาแห่งโลกาวินาศ หรือ The Four Horsemen of the Apocalypse สี่ความหมายโลกาวินาศคือ โรคร้าย Pestilence สงคราม War ทุพภิกขภัย Famine ความตาย Death บางบทความแตกแยกออกไปเป็น The Four Horsemen of the Apocalypse เหล่าผู้พิพากษาของพระเจ้าที่ว่ากันว่า เมื่อใดที่เหล่า The Four Horsemen of the Apocalypse ปรากฏตัวขึ้น เมื่อนั้นหมายถึงการมาถึงของวันสิ้นโลก โดยเหล่าผู้พิพากษาของพระเจ้ากลุ่มนี้จะถูกผนึกไว้ ซึ่งจะถูกผนึกเอาไว้ด้วยผลึกเจ็ดอันที่เรียกกันว่า The Seven Seal ถ้าผนึกทั้งเจ็ดถูกเปิดออกแล้วนั้น ก็เท่ากับถึงวันสิ้นโลก ตามพระคัมภีร์ไบเบิล แล้ว The Four Horsemen of the Apocalypse ประกอบด้วย หนึ่ง White Horse of Strife ผู้ขี่ม้าสีขาว หรืออาจเรียกอีกชื่อว่า Plague ซึ่งหมายถึงความถูกต้อง แต่เหล่า Horsemen อีกสามคนที่เหลือกลับแปลได้อีกว่า Plague นี้หมายถึงโรคระบาด แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อว่า Plague นี้จะหมายถึงโรคระบาดเพียงอย่างเดียว บางก็เชื่อว่า Plague ผู้ขี่ม้าสีขาวนี้ก็คือพระเยซูด้วยเช่นเดียวกัน แต่ความเชื่อนี้ไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับ เนื่องจาก Plague ผู้นี้เมื่อถูกผนึกไว้คนเดียว ก็จะปลดผนึกเพื่อปลดปล่อย Plague ได้ นั่นก็คือพระเยซูคนเดียวเท่านั้น Plague ผู้ขี่ม้าสีขาวจึงไม่สามารถเป็นร่างแท้จริงของพระองค์ได้นั่นเอง สอง Red Horse War ผู้ขี่ม้าสีแดง มีความหมายในแง่ของสงครามแบบตรงไปตรงมา ช่วงที่ War ถูกปลดผนึกนั้นก็คือช่วงเวลาที่มนุษย์ทำสงครามโลกพอดี แต่การที่ War จะถูกเปิดผนึกได้นั้น จำเป็นจะต้องเปิดผนึกอันแรกซะก่อนนะคะ ซึ่งหมายความว่า ถ้า Horseman คนแรก คือ Plague ผู้ขี่ม้าสีขาว ไม่ถูกเปิด War ก็จะไม่สามารถปรากฏตัวได้ สาม Black Horse Female ผู้ขี่ม้าสีดำ จะใช้ชื่อว่า Fury ที่แปลว่าความโกรธ แทนจะสื่อออกมาในรูปแบบตัวละครที่เป็นผู้หญิง ความหมายของ Horseman คนนี้ก็คือ ความอดอยาก ความแห้งแล้ง สี่ Pale Horse Death ผู้ขี่ม้าสีซีด โดยที่สีเหมือนสีเขียวมรกตอ่อนๆ ซึ่งโดยที่ม้าของเขาใช้สีแทนว่า Pale ที่แปลว่าสีขาวซีด ซึ่งจะออกไปทางเขียวมรกต ก็เพราะว่าในคัมภีร์ไบเบิลกล่าวถึงความหมายของ Horseman คนนี้หมายถึงความตาย โดย Death มีลักษณะที่ปรากฏจะเห็นในรูปของยมทูต หรือ Grim Reaper นั่นเอง ว่ากันว่าเมื่อใครได้สูดดมลมหายใจม้าของ Death เข้าไปแล้วนั้น ก็จะต้องตายในทันที ม้าของ Death จะใช้ชื่อว่า Despair ซึ่งเชื่อว่า Four Horsemen of the Apocalypse ได้ถูกเรียกมาบนโลกเพื่อสงครามครั้งสุดท้าย The Endless War สงครามระหว่างมนุษย์ สวรรค์ และนรก เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ